ดีดีพาคุณผู้ชมไปตามรอย 13 หมูป่าแห่งถ้ำหลวงกันที่บ้านผาฮี้กันสักหน่อยนะคะเขาว่ากันว่าเป็นจุดที่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปีแล้วก็มีสายหมอกสวยๆไหลตลอดทั้งวันพร้อมไปจิบกาแฟพันธุ์ดีจากดอยแห่งนี้ด้วยนะคะจนได้รับการขนานนามนะคะว่าเป็นที่นี่นะคะเป็นกาแฟหลักสิบแต่วิวหลักล้านได้สัมผัสอย่างแน่นอนค่ะ พาคุณผู้ชมมาสำรวจบรรยากาศกันสักหน่อยพามาที่บ้านผาฮี้ค่ะนี่เป็นชุมชนเล็กๆตั้งอยู่ระหว่างทางจากดอยตุงนะคะลงไปที่บ้านผาหมีค่ะและถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะและเมื่อครั้งเกิดเหตุการณ์ 13 หมูป่าติดถ้ำหลวงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะด้วยทำเลที่ตั้งเป็นดอยสูงค่ะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นเกือบทั้งปีอีกทั้งเบื้องหน้าของหมู่บ้านนะคะเราก็จะมองเห็นช่องเขาขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากิ่วคอนางซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาดอยนางนอนอันเลื่องชื่อนั่นเองคุณผู้ชมคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนาะเขาก็เป็นชนเผ่าชาวอาข่านิยมสร้างบ้านแบบลดหลั่นกันไปตามแนวเขานะทำให้มองวิวทิวทัศน์เบื้องล่างได้อย่างสวยงามชาวบ้านก็หันมาทำเป็นโฮมสเตย์ด้วยเปิดเป็นร้านอาหารร้านกาแฟกันมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาปักหมุดที่บ้านผาฮีเพราะว่าที่นี่มีอากาศหนาวเย็นเลยค่ะท่ามกลางสายหมอกที่ลอยฟุ้งตลอดทั้งวันพร้อมกับรับประทานอาหารอร่อยอร่อยจิบชากาแฟอุ่นๆชมทะเลหมอกเย็นๆไปด้วยโอ้โหต้องบอกว่าฟินจนต้องบอกว่า กาแฟหลักสิบแต่วิวหลักล้านจริงๆนะคะสำหรับที่นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเช็คอินก็คือสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮีโอ้โหที่ทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหมดนะเป็นทางเดินยาวเลาะไปตามเนินเขาด้านบนก็ประดับด้วยร่มสีสันสดใสค่ะมีหอคอยรอรักไม้ไผ่ไว้เป็นจุดชมวิวด้วยโดยจะคิดค่าบริการคนละ 20 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นค่าบำรุงรักษาสะพานไม้ไผ่ให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนต่อไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ